พระสมเด็จชุดนี้เป็นเนื้อปูนสอ ศิลปะอยุธยาตอนปลาย สังเกตองค์พระ คือพระพุทธเจ้า นั่งบนเรือสำเภาพาสรรพสัตว์ข้ามพ้นวัฏสงสาร นี้เราจะเห็นว่าเมื่อองค์พระอยู่บนเรือสำเภาก็จะมีความหนัก มีการตกท้องช้าง เอ็นท้องสำเภาให้เห็นเป็นการออกแบบ ศิลปะอยุธยาตอนปลาย ตกทอดมาถึงพระสมเด็จชุดนี้ ซึ่งเป็นชุดแรกๆที่สร้างขึ้นมา โดยที่สมเด็จโตเขาเอาไปแจกแถวบางกอกน้อย บางกอกใหญ่ จนไปตกอยู่ที่สุพรรณบุรี พระชุดนี้เป็นเนื้อปูนสอนะครับ ใช้เทคนิคของช่างอยุธยา เพราะนั้นช่างที่อื่นก็คงไม่มีความชำนาญเท่าช่างอยุธยา สังเกตดูการตกท้องช้างนะครับ แล้วก็มีการเอียงซ้าย ซึ่งเป็นต้นแบบของวัดระฆัง